รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสถานีความคิดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแนวคิดดำเนินธุรกิจนอกกรอบนะคะ การสร้างบูติกโฮเทลจากบ้านเก่าหรือจากโรงรถเก่าค่ะ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีค่ากลับทำให้มันเป็นบูติกโฮเทลและได้รับความนิยม แล้วก็สามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนั้นนะคะยังเป็นสิ่งที่เราจะควรส่งเสริมให้เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปพบกับบูติกโฮเทลของอาจารย์วรพันธ์ คล้ามไพบูลย์ค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตามตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากรมปตท.
คุณผู้ชมคะ
เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ แปดสิบหก พรรษา บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับชาวสมาชิก พี ที ที Group Line ที่ผ่านการเล่นเกมจำนวน ยี่สิบ คน จากปัจจุบันที่มีสมาชิก พี ที ที Group Line ที่มีกว่า ห้า ล้านคน ให้ได้มาแสดงฝีมือจัดช่อดอกไม้ โดยมีศิลปินนักจัดดอกไม้ระดับโลก จากประเทศญี่ปุ่น มาเป็นผู้ฝึกสอนในกิจกรรมเวิร์กช็อปจัดช่อดอกไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งแนะนำเทคนิคการตกแต่งดอกไม้ เช่น การตัดดอกไม้ในน้ำเพื่อคงความสด การเป่าดอกไม้ให้บาน ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการตอบแทนสมาชิก พี ที ที Group Line ที่ติดตามข่าวสารของปตท.ผ่านไลน์มาโดยตลอด และจะมีกิจกรรมเช่นนี้ต่อเนื่องต่อไป
คือปตทได้สนับสนุนการจัดงานที่เกี่ยวกับโครงการเทิดพระเกียรติมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมของโครงการเทิดพระเกียรตินี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมของเรื่องของการจัดดอกไม้ด้วย เราก็เลยอยากจะให้สมาชิกที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยใน พี ที ที ไลน์ เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครหรือ add เข้าไปเป็น friend นะคะ แล้วเราก็จะเป็นสมาชิกเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกกิจกรรมของปตทเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทปตทนะคะ ที่มีโครงการดีๆ ก็ทำให้ครอบครัวได้มีกิจกรรม พิเศษพิเศษนะคะ ก็ยังอยู่เนื่องในวันพ่อก็ขอขอบพระคุณนะคะ ก็คือเราได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน
สำหรับกิจกรรมดีๆ ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง สามารถติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ พี ที ที Group Line Official Account นะคะ
เราจะอยู่อย่างไร ในเมื่อแหล่งพลังงานกำลังจะหมดโลก
อยู่ได้ค่ะ เรายังมีโซลาร์เซลล์ พลังงานน้ำ พลังงานลมอะค่ะ
โอ้ยเขาว่าที่ของผมอ่ะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ คุณว่ามีไหม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทน หรือค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ ต้องทำเลย ถ้าวันนี้ยังใช้กันแบบนี้นะ ไม่เหลือถึงลูกหลานคุณแน่
ก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ แอล พี จี ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่จำเป็นสำหรับคุณแม่บ้าน และเพื่อให้การใช้ก๊าซหุงต้มคุ้มค่ามากที่สุด ลองใช้วิธีนี้กันดูนะคะ หลีกเลี่ยงการตั้งเตาหุงต้มในที่มีลมพัดแรง เพราะการที่เปลวไฟไม่สัมผัสกับภาชนะ จะทำให้สิ้นเปลืองก๊าซ การประกอบอาหารในแต่ละครั้งควรใช้ภาชนะที่มีขนาดเหมาะสมกับปริมาณอาหาร เพราะถ้าภาชนะใหญ่เกินไปก็จะทำให้เราใช้ก๊าซมากขึ้นค่ะ สำหรับภาชนะที่ใช้ก็ควรทำความสะอาดไม่ให้มีตะกรันจับ เพราะจะกลายเป็นฉนวนกันความร้อนทำให้เดือดช้า ที่สำคัญคือไม่เปิดเตาไฟทิ้งไว้ระหว่างเตรียมอาหาร และเมื่อใช้เตาแก๊สให้หมั่นทำความสะอาดหัวเตา เพราะหากปล่อยให้อุดตันจะทำให้ใช้เวลานานในการประกอบอาหาร อีกวิธีคือเลือกขนาดหัวเตาให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดการสิ้นเปลืองก๊าซโดยไม่จำเป็น สำคัญกว่านั้นนะคะ ถังก๊าซที่ใช้ต้องมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ก๊าซหุงต้มได้อย่างคุ้มค่า ประหยัดแถมยังปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์วรพันธ์คล้ามไพบูลย์ค่ะ สถาปนิกและผู้บริหารบริษัท Super Green Studio ค่ะ อาจารย์คะ boutique hotel เนี่ยความหมายหรือนิยามของมันคืออะไรคะคอนเซปต์ ของมัน
Boutique Hotel นะฮะจะต่างจากโรงแรมแบบเก่าคือ boutique hotel เนี่ยจะเน้นที่ประสบการณ์ของผู้เข้าพัก
ค่ะ
นะครับในขณะที่โรงแรมแบบเก่าเนี่ยเน้นที่ความหรูหราความสะดวกสบาย
อืม
นะครับแต่ว่า boutique hotel เนี่ยจะนำเสนอความงามในแง่มุมใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
บูติกโฮเทลที่ประสบความสำเร็จหลายแห่งเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่คล้ายๆพื้นที่แออัดไปอยู่ในอาคารเก่าไม่ว่าจะเป็นโรงรถเก่า
อืม ค่ะ อืม
โรงเรียนเก่าโรงแรมเก่านะครับบางแห่งเนี่ยก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ไม่สามารถจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าจุดเด่นของบูติกโฮเทลเนี่ยจะใช้จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเยอะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าเราคิดถึงโรงแรมเราก็คิดถึงว่าความสะดวกสบายความมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมยิ่งห้าดาวยิ่งดีจริงๆแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแนวคิดกันมาเหรอคะว่าคนพักโรงแรมก็ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแล้ว
นะฮะ ครับ โอ้เปลี่ยนมากเลยครับปกติเนี่ยถ้าเราไปนอนโรงแรม
ค่ะ
แบบแบบเดิมๆใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็กินอาหารจานเดิม
ค่ะ
แบบไม่ว่ามุมไหนของโลกสไตล์เดิมนะฮะ à la carte American breakfast หรือหรือข้าวต้ม
สไตล์เดิมอืม ค่ะ ค่ะ
พนักงานก็พูดแบบเดิมๆเรียกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่ว่านอนที่มุมไหนของโลก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่นอน boutique hotel ก็คือคนที่เบื่อสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆแล้วก็แสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆในการเข้าพัก
อืม อืม อืม
นะครับดังนั้นในแง่นี้ boutique hotel เนี่ยสามารถนำเสนอวัฒนธรรมใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับบางบางบางโรงแรมเนี่ยอาจจะเสนอความงามความงามของชุมชนต่างๆก็ได้
อืม ค่ะจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็นบ้านเก่าโรงรถเก่าเป็นอยู่ตั้งกับชุมชนหรือว่าเสน่ห์การแตกตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยต้องมีสไตล์ไหมคะ
นะฮะ อือฮึ เอ่อต้องมีสไตล์ครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นของเก่านะฮะ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นของใหม่ก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทีเนี้ยของเก่าเวลาเราทำ boutique hotel แล้วมีคุณค่าเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันจะมี
อืม
story
อืมให้มันมีเรื่องราว
ใช่ไหมฮะมันจะมีแง่มุม ใช่มันจะมีแง่มุมในเรื่องการอนุรักษ์
ค่ะ อืม ค่ะ
มีแง่มุมเรื่องการรีไซเคิล
อืมค่ะ
นะครับมีแง่มุมเรื่องการใช้ศักยภาพของสิ่งที่มีอยู่แล้วรอบๆตัว
อืม อืม
ดังนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วย
ค่ะอืมค่ะจริงๆแล้วเนี่ย
นะฮะ
Boutique Hotel เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยไหมคะ
ก็ไม่ใหม่ครับปัจจุบันก็มีมาเกือบสิบปีแล้วครับ
อืม อืมแล้วกลุ่มเป้าหมายอะคะอาจารย์กลุ่มเป้าหมายที่คนที่จะมาพัก Boutique Hotel จะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ต้องเป็นคน
อืม
รักของเก่าจะต้องเป็นคนเอ่อหลงใหลวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของ boutique hotel นะเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้
อืม
แล้วก็มีกำลังที่จะจ่าย
ค่ะไม่ได้ไม่ได้ถูกใช่ไหมคะมันแพงใช่ไหมคะ
นะฮะ ไม่ถูกเลย boutique hotel เนี่ยแพงกว่าโรงแรมปกติ
โอ้
นะครับเพราะว่าหลายแห่งเนี่ยเล็กแต่ว่ามีความ
ค่ะ
Exclusive นะฮะ
อืม
บางแห่งเนี่ยที่เราจะไปอาจจะพบว่าโอ้โหเจ้าของเนี่ยมาเสิร์ฟอาหารเอง
อืม อืม
นะฮะเจ้าของเนี่ยมาไกด์เองพาไปเที่ยวนู่นนี่เองอันนี้คือความเป็น Exclusive
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางแห่งเนี่ยลูกค้าอาจจะได้กินอาหารเมนูที่เราไม่สามารถหาได้ใช่ฮะใช่
เจ้าของบ้านทำกินเอง ทำให้เองอ๋ออย่างงั้น
และที่สำคัญเนี่ย boutique hotel มี human touch
อืม
นะครับซึ่ง human touch เป็นสิ่งที่เราจะได้จากมนุษย์
อืม
นะซึ่งมันไม่สามารถหาได้จากการไปใช้ของแบบส้วมแพงๆหรือว่าที่นอนหรูๆหรือแอร์เย็นๆเท่านั้นแต่มันต้องเข้าไปในสถานที่พักที่
อืม ค่ะ อืม
มนุษย์หรือผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอันนี้ก็คือหัวใจของ
อืม อืม
boutique hotel
ค่ะคือหัวใจสำคัญคือเจ้าของต้องมา run business เองเหรอคะ
อ่าจริงๆไม่ใช่ครับอยู่ที่ว่าเจ้าของเนี่ยสามารถสื่อสาร
อืม
นะถ้าเขาใช้ staff หรือ manager นะฮะเขาต้องสามารถสื่อสารให้กับ
ค่ะ
staff ได้ว่า
อืม
วิธีที่จะ service ลูกค้าทำยังไง
อืม
วิธีที่จะ นำสารเรื่อง culture เรื่องชุมชนไปไปถึงผู้พักเนี่ยต้องทำยังไง
อืม อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจที่ถ้าเป็นสเกลเล็กมากเนี่ยเจ้าของต้องมามีส่วนร่วมเยอะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่เอง
ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมไม่งั้นเราก็จะได้ยิน
ครับ
staff ที่พูดเหมือนเดิม pattern เดิมตามโรงแรมห้าดาวประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับจุดเด่นอีกอย่างของ
อืม
boutique hotel นะฮะ
ค่ะ
คือหลายๆแห่งเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม
อืม
นะครับสถานที่พวกนี้จะดึงดูด staff ที่มีคุณภาพมาด้วย
อืมค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มสาวที่ชอบอยู่ในสถานที่ที่มันมีสภาพแวดล้อมที่ดี
อืม อืม
นะครับอยากอยู่ในสถานที่ที่ได้พบปะกับผู้คนที่มีมุมมองใหม่ๆ
อืม
นะพวกนี้เขาก็จะจะเป็นจะเป็นสภาพแวดล้อมที่สามารถดึง
อืม
staff ที่มีคุณภาพมาที่โรงแรมได้
อืม แล้วขนาดของ boutique hotel ค่ะ จะต้องจำนวนห้องเยอะๆประมาณห้าสิบหกสิบห้องเป็น boutique hotel ไหมคะ คือตั้งแต่กี่ห้องถึงกี่ห้อง
จริงๆเนี่ย boutique hotel เนี่ยเป็นถือว่าเป็น
ขนาด
section ใหม่ในธุรกิจโรงแรมนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นก็จะไม่มีใครที่ให้ definition แน่นอนนะครับแต่ถ้าว่าโดยการค้าขายโดยทั่วไปเนี่ย
อืม อืม
คนที่ทำ boutique hotel และ success เนี่ยก็มีตั้งแต่เล็กที่สุด
อืม
หนึ่งห้องนะฮะ
หนึ่งห้องมีด้วย
น้อยกว่านี้ไม่ได้เพราะมันศูนย์ห้องก็คือ start จากศูนย์ห้อง
ค่ะ
นะครับโรงแรมหลายแห่งเนี่ยในเอเชียหรือในโลกเนี่ย
ค่ะ
หลายแห่งเนี่ยเป็นโรงแรมอันดับหนึ่งในเมืองนั้นมีแค่หนึ่งห้อง
อืม
นะครับใหญ่ขึ้นไปก็สามารถมีได้เป็นร้อยห้องก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสเกลที่มีความเหมาะสมที่ที่เจ้าของยัง
อืม
run ได้เองเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่สัก
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ ห้องก็ยังทำได้
อืม ค่ะ แล้วราคา
อือฮึ
ราคาค่าเข้าพักเมื่อกี้อาจารย์แอบบอกว่าอาจจะแพงกว่าโรงแรมทั่วไปด้วยซ้ำจริงๆค่ะแล้วมันจะคนเจ้าของจะอยู่ได้ไหมคะกับราคานี้กับจำนวนห้องอะหนึ่งห้องหรือสามห้องหรือสองห้อง
ใช่ ใช่ครับใช่ เออได้ครับผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างอย่างเช่นโรงแรมหนึ่งห้องนะฮะ
ค่ะ
เออผมเองก็เคยไปพักอยู่ที่มาลากา
ค่ะ
นะครับ standard โรงแรมที่มาลากาอยู่จะอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้หนึ่งห้องแล้วอยู่ที่ห้องเดียวเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน
อืม
นะครับแล้วก็ได้รับการ rate จากหลายเว็บไซต์เนี่ยให้เป็นโรงแรมที่ได้รับความนิยมที่สุดในเมือง
อืม
และเต็มทุกวัน
โอ้เต็มทุกวันด้วย
ใช่อันนี้อันนี้ต้องมาดูว่า key เนี่ยในการบริหารก็คือว่าลงทุนทางด้าน
ค่ะ อืม
ฮาร์ดแวร์น้อยแต่ลงทุนทางด้านซอฟต์แวร์เยอะ
อืมอืม
ผมเคยไปลองลองนอนพักเนี่ยเพราะว่าอยากรู้ว่า
อืม เป็นยังไง
ทำไมถึงเต็มทุกวันนะฮะเพราะว่าแพงที่สุดในเมืองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมที่แพงรองจากนั้นเนี่ยมีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างครบแต่อันนี้เป็นบ้านหนึ่งหลังแล้วเราเช่าเฉพาะชั้นบน
อืม ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าวันแรกที่ผมไปนอนเนี่ยเขาก็พาเดินดูทั่วเมืองเลยพาไปกินนู่นกินนี่
อืม
จนทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เขาเนี่ยเราจะไม่มีวันที่มีประสบการณ์ที่มีค่าที่เมืองนี้
อืม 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 มีความอบอุ่นเป็นกันเอง
ใช่อันนี้ก็คือเขาลงทุนใน
อืม อืม
ทรัพยากรบุคคลเยอะแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นทุนแต่ว่าลงทุนเรื่องตึกเนี่ยน้อย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ห้องเต็มตลอดเพราะว่าประสบการณ์ในการที่จะมีคนนำไปดูไปกินต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถหาได้ในโรงแรมใหญ่
อืม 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 ค่ะ
นะฮะ
แล้วจริงๆแล้ว boutique hotel ของสำหรับเมืองไทยเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเหมาะสมหรือว่ามันจะมีโอกาสเติบโตได้ยังไงโอกาสทางธุรกิจ
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าเหมาะสมที่สุดเลยครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่สุดยอด
อืม
สมควรส่งเสริมให้ทำกันเยอะๆนะฮะอย่างแรกเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เหมาะกับ
ค่ะ
skill ของคนไทย
ค่ะ
นะครับ Service Mind การดูแลผู้คนการ take care นะฮะ
อืม อืม อืมเรามีคุณสมบัตินี้ดีอยู่แล้ว
มีเยอะมากใช่ครับข้อที่สองเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สามารถพลิกพื้นที่ที่มันไม่มีค่าเนี่ย
อืม
ในซอกในรูในหลืบเนี่ยให้มันเป็นมีมูลค่าได้
อืม อืม
นะฮะหลายโรงแรมเนี่ยไปอยู่ในซอกในหลืบ
ค่ะ อืม
ไปอยู่ในพื้นที่ที่ทิ้งร้างนะแต่พอพัฒนาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
นอกจากโรงแรมพัฒนาเนี่ยชุมชนรอบๆพัฒนาด้วย
อืมค่ะ
นะฮะข้อที่สามก็คือมันเป็นโมเดลธุรกิจเนี่ยที่ผมเห็นว่ามัน perfect นะครับมันประกอบด้วยสามอย่างนะเวลาเราทำ
ค่ะ
boutique hotel
อืม
อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
นะฮะข้อที่สองต้องมีวิธีที่จะหากำไร
ค่ะ
ข้อที่สามเนี่ยต้องคิดเรื่องความยั่งยืนที่จะมีให้กับสังคม
อืม
นะที่บอกว่ามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจที่
ค่ะ อืม
ต้องฉีกจากโรงแรมเดิมๆฉีกกฎเลย
อืม ฉีกกฎคิดนอกกรอบ อืม
ฉีกกระจายเลยลืมไปให้สิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์
ค่ะ อืม
เรื่องกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
การ service
อืม
การเช็คอินเช็คเอาท์
อืม อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลย
ค่ะ
บางแห่งเนี่ยเวลาเข้าพักเนี่ยไม่เจอเจ้าของเลยแม้แต่วันเดียวลูกค้าชอบด้วย
<chuckles> โอเค
นะอันนี้เรื่องความคิดสร้างสรรค์ใช่ฮะ
มาเอง <chuckles> ค่ะ
เอ่ออีกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการหากำไร
อืม
มันจะมีวิธีจัดการยังไงให้มันได้กำไรเยอะแต่ว่าลงทุนต่ำ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมจะทำไงให้สามารถ run business model ที่เล็กๆแต่ว่ายังได้กำไรได้
อืม อืม
นะครับข้อสามก็คือเรื่องความยั่งยืน
ค่ะ
อย่างเราเนี่ยเป็นโรงแรมเล็กนะฮะ
ค่ะ
เวลาเราเราเล็กเนี่ยเราไม่สามารถมีทุกอย่างได้ด้วยตัวเองใช่ไหมฮะเราต้องยืมจากสิ่งรอบๆ
ค่ะ อืม
การยืมนี่ก็คือการพึ่งพา
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นโรงแรมเล็กเปิดขึ้น
อืม
ก็ต้องให้ข้างๆซักผ้าให้ข้างๆทำอาหาร
อืม
ให้ข้างๆขนส่ง
อืม
อันนี้ไม่พอนะฮะ
อืม
ต้องมีเรื่องอนุรักษ์ด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะชอบหรือเกลียดการอนุรักษ์เนี่ยคุณต้องทำเก็บตึกเก่าเก็บต้นไม้
อืม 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 ค่ะ
เก็บกระทั่งความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน
อืมค่ะ
นะครับซึ่งต่างจากโรงแรมใหญ่
อืม
นะโรงแรมใหญ่เนี่ยอาจจะห้องละหมื่นแต่ข้างๆเป็นสลัม
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือปิดให้หมด
เอ่อ ใช่อีกอีกประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือโมเดลเนี้ย <coughs> มันจะช่วยรื้อฟื้นสถาบันของครอบครัวขึ้นมาได้
ยังไงคะ
ยกตัวอย่างเช่นนะถ้ามีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยยากจน
ค่ะ
ไม่มีรายได้
อืม
อยู่ในชุมชนแต่ถ้าเขาสามารถทำ
อืม
boutique hotel เนี่ย
อืม
เขาสามารถ generate รายได้ขึ้นในบ้านได้
ค่ะ
พอบ้านมีรายได้ปุ๊บคนก็สามารถกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม
ใช่ไหมฮะรอบๆก็มีรายได้ขึ้นชุมชนก็พัฒนาเอง
อืม ค่ะ
โดยไม่ต้องรอเทศบาลไม่ต้องรอคนนี้คนนี้คนนี้ทำ
อืม อืมอืม
นะครับแล้วลองนึกภาพว่าชุมชนเนี้ยถ้าเกิดมันขยายตัวมันดอกเห็ดนะไปทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
นะเศรษฐกิจมันจะรวมๆมันจะดีขึ้นเอง
อืม
ครอบครัวก็มีความแข็งแกร่งด้วย
คือจริงๆอาจารย์ก็อยากให้อยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อยากให้กลมกลืนไปกับชุมชนนั้นด้วย
<coughs> ใช่ครับ ใช่
อย่างนั้นคือคนในชุมชนจะได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับ
แล้วก็มีสังคมที่มีความยั่งยืนนี่คือความยั่งยืนของ
ใช่ครับ
boutique hotel ที่เราอยากจะเห็นมันเกิดขึ้น ไม่เหมือนถ้าไปสร้างใหญ่ๆ
ใช่
แล้วไม่สนใจชุมชนเลย ก็ ก็ก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรา
ถูกต้อง ใช่อันนี้เป็นจุดแข็งที่ธุรกิจโรงแรมขนาดใหญ่ไม่สามารถมีได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะใช่
แล้วเราจะมาดูกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง และแนวคิดที่จะออกแบบโรงรถเก่า ให้กลายเป็น boutique hotel ที่เก๋ไก๋นะคะ เป็นยังไงช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศและเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โชคดีที่คนไทย มีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา การไม่หยุดคิดค้นเพื่ออนาคตที่ดีและยั่งยืนของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเดินตาม ตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
คือโลกสวยสู่สังคมกับปตทสผคุณผู้ชมครับ บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตทสผได้เห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล จึงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น กองทัพเรือ กรมประมง ทำการศึกษาและพัฒนาการนำเรือหลวงมาใช้ เพื่อจัดทำแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเล ได้แก่ เรือหลวงปราบ ได้ถูกนำลงสู่ท้องทะเล บริเวณเกาะง่ามน้อย จังหวัดชุมพร และเรือหลวงสัตกูดที่นำลงสู่ท้องทะเลในบริเวณเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งปตทสผมุ่งหวังให้เรือทั้งสองลำเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศใต้ทะเล และแหล่งดำน้ำของทะเลชุมพร และสุราษฎร์ธานี ลดความแออัดของแหล่งดำน้ำเดิม ส่งผลให้แนวปะการังมีโอกาสฟื้นตัว ช่วยลดปัญหาปะการังฟอกขาว และยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้คึกคักเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ นอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำ สร้างความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล ที่สำคัญยังเป็นการยกย่องและเผยแพร่เกียรติประวัติของเรือหลวงปราบ และเรือหลวงสัตกูดควบคู่ไปกับการศึกษาระบบนิเวศที่สมบูรณ์ใต้ท้องทะเลไทย โดยเรือหลวงปราบหลังวางเรือลงสู่ทะเลตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านมา สาม ปี พบว่ามีการเพิ่มขึ้นของประชากรปลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ชนิด จากเดิมที่เคยมีเพียง สี่ ชนิด และยังมีสัตว์น้ำเกาะติดอยู่ตามส่วนต่างๆของเรือ อาทิ ฟองน้ำ แส้ทะเล เพรียง ปะการังสายพันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะปะการังดำ ซึ่งเป็นสัตว์หายากก็มาขยายพันธุ์ในพื้นที่เรือหลวงปราบแห่งนี้ด้วยครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน กลับมาสนทนากันต่อนะคะ อาจารย์คะบ้านตรงเนี้ยที่อาจารย์ทำบูติกโฮเทลอันเนี้ยชื่อ
สามเซนไฟว์ Lodge
ค่ะ มันมาจากอะไรแนวคิดอะไรและทำไมถึงมาคิดถึงตรงนี้
อืม โอเค อย่างแรกนะครับเอ่อเราทำออฟฟิศชื่อ Super Green Studio
ค่ะ
นะครับ แล้วตอนนั้นนะเราก็หาที่ทำออฟฟิศนะฮะ
อืม
ทีนี้ที่ทำออฟฟิศเราก็อยากให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของออฟฟิศด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเรามองว่าเรื่อง green เนี่ยคือเรื่องธรรมชาติ
อืม
เรื่องธรรมเอ่อวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องผู้คน แล้วก็เรื่องชุมชน
ค่ะ
นะครับ เราถึงชอบพื้นที่บริเวณนี้ที่มีทั้งวัด
อืม อืม
มีทั้งแม่น้ำ มีทั้งตลาด
อืม
นะฮะ มีเอ่อผู้คน มีโรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อค่ะ คืออยากเข้ามาอยู่ในชุมชนที่มีวัฒนธรรม คือมีมีผู้คน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ เพราะว่า green เนี่ยไม่ใช่แค่ประหยัดพลังงานสิ่งแวดล้อมเท่านั้น
ใช่ไม่ใช่แค่ว่าปลูกต้นไม้นะฮะ แต่มันต้องมีคนด้วยเพราะว่าถ้ามีต้นไม้แต่ว่ามันไม่มีคนมันก็ไม่มีความหมาย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือเดิมจะมาทำเป็นออฟฟิศ
ใช่
ออฟฟิศอาจารย์คือออฟฟิศ Super Green
สตูดิโอซึ่งเป็นสถาปนิกออกแบบงานแนว
สตูดิโอ
green
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันที่มันเหลือใช่ไหมฮะเราก็ต้องคิดว่าทำอะไร ผมก็เอ๊ะทำโรงแรมดีกว่า
อ้าว
เพราะตรงนี้มันอยู่ในย่านโรงแรม
ค่ะ
นะครับ และจริงๆทางบ้านผมเนี่ยมีพ่อผมก็ทำเกสต์เฮาส์
ค่ะ
และแม่ก็ทำบ้านเช่า
อืม
ดังนั้นผมก็ชินกับธุรกิจโรงแรม
ธุรกิจแบบนี้ อืม
นะเช็คอินเช็คเอาท์ขัดส้วมไล่แขกออก
<laughs> อ๋อ
นะฮะพาแขกไปเที่ยวผมก็ทำมาอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ อยู่ในสายเลือดทำมาจนชิน ก็คิดว่างานโรงแรมน่าจะดี
ใช่ครับ เหมาะใช่
อืม แล้วยังไงคะอาจารย์ แล้วก็มาทำโรงแรมได้กี่ห้องคะ
ได้สามห้องครับ พอเราตัดสินใจที่จะทำโรงแรมปุ๊บเนี่ย
อืม
อย่างแรกที่เราคิดต่อคือเราควรจะให้โรงแรมเนี่ยเราเป็นเอ่อ positioning แบบไหน
อืม
เป็นจะจะอยู่จุดไหนของตลาดนะฮะซึ่งเมื่อ
ค่ะ
ห้า ปีก่อนเนี่ย
อืม
มันไม่มีโรงแรมที่อยู่ระหว่างกลางกับแพง
อืม
นะฮะ มันจะมีมันจะมีกลางแล้วก็แพงไปเลย
ค่ะ
นะครับ เราก็ทำราคาให้มันอยู่ตรงนั้น
อืม
นะครับ และคอนเซปต์ที่เราคิดก็คือจะเป็นสไตล์อินโดไชน่า
ค่ะ
เป็นเป็น colonial นะครับ ซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ของความเป็นกรุงเทพ
อืม
มีไทยปนจีนปนฝรั่งปนปนแขก
ค่ะ เพราะว่าแล้วเรา survey ตลาดไหมคะตอนนั้นน่ะ
โอ้แน่นอนครับเรา
ค่ะ
survey จนเรารู้จักโรงแรมพวกนี้ทั้งหมด และปัจจุบันเราก็รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มโรงแรมขนาดเล็กด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นอาจารย์ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เดิมมันเป็นโรงรถ
เป็นโรงรถใช่
เป็นโรงรถขนาดเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ตารางวา ก็คือเข้ามาเนี่ยมีแต่เสา
อืม อ๋อ
นะครับ เป็นโรงรถบ้าง
ค่ะ
บางครั้งเขาให้คนเช่าทำร้านอาหารร้านตัดสูทบ้างนะฮะ
อืม อืม ค่ะ แค่นั้น
ใช่
อ๋อ แล้วก็มาทำเป็นบูติกโฮเทล แล้วตั้งแต่นั้นถึงวันนี้เนี่ยกิจการดีไหมคะ
โอ้ดีมากเลยครับ ก็มี คนเยอะทั้งคนที่มาพัก
ค่ะ
แล้วก็คนที่มาดูงาน
ค่ะ
นะครับ อย่างแขกที่มาพักเนี่ยก็เป็นชาวต่างประเทศเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่เล็กที่สุดในในปัจจุบันที่มีอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
คือเปิดถ้าต่างประเทศเนี่ยมีหนึ่งห้อง
หนึ่งห้อง
แต่อย่างอย่างไทยเราเนี่ยยังไม่มีก็มีอันนี้ค่อนเล็กที่สุดแล้ว
สามห้อง
ใช่ครับ แล้วก็มีคนมาดูงานเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ อืม
renovate อาคารเก่าให้เป็นโรงแรมยังไง
ค่ะ
ทำอาคารเก่ายังไงให้เย็น
อืม
นะครับ จะเอ่อ manage โรงแรมขนาดเล็กยังไงให้มันได้กำไร
อืม อืม
ก็แต่ละวันก็มีคนมาดูงานเยอะมาก
อืมอืม เป็นที่มาของการเปิดเป็นคอร์สเลย
ใช่ผมเลยคิดว่าเอ้ยไหนๆแล้วก็ไหนๆเราเปิดเก็บตังค์เลยดีกว่านะฮะ
<laughs> แล้วมีคนสนใจเยอะไหมคะ
เยอะครับก็คือในสามปีเนี่ยเราเปิดไปแล้วเจ็ดครั้ง
อืม
แล้วก็ผู้อบรมเนี่ยผ่านไปแล้วประมาณเยอะเลยครับ
ได้ไปทำต่อไหมคะ อืม
ผู้อบรมทั้งหมดประมาณเกือบสี่ร้อยคนนะครับทำต่อไปแล้วประมาณสักสิบโรงแรมได้
ค่ะ โอ้ ก็ดีขึ้นแล้วอาจารย์คืนทุนหรือยังคะเนี่ย
ครับ โอ้คืนนานแล้วฮะตั้งแต่สองปีแรกแล้วครับ
<laughs> ลงทุนเยอะไหมคะอาจารย์ในการที่จะตกแต่งห้องจากโรงรถให้กลายเป็นโรงแรมชิคๆอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกของที่มันไม่แพง
อืม
แต่ว่าตกแต่งแล้วดูดีได้นะก็ลงทุนประมาณไม่ถึงล้านนะครับ
ค่ะ โอ้โห ได้โรงแรมอย่างนี้เลย
ใช่
ค่ะ แล้วคนที่มาพักเนี่ยมันมี เอ่อ คนที่ไปทำบูติกโฮเทลที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จหรือมันจะยั่งยืนได้หรือไม่เนี่ย
อือฮึ
มันจะมีปัจจัยอะไรเป็นสำคัญอีกไหมคะ
โอ้อันนี้ง่ายมากเลยครับ
อืม
ปกติเนี่ยฮะคนที่จะทำธุรกิจโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
ต้องประกอบไปด้วยสามสิ่งนะฮะผมผมขอเรียกว่าสามห่วงทองคำ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ผมคิดค้นขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> อืม
ข้อแรกก็คือ attitude เนี่ย ต้องมีทัศนคติที่เหมาะสมเปิดกว้าง
อืม ค่ะ
ยอมรับความแตกต่าง
อืม
นะฮะ open กับอะไรสิ่งต่างๆสามารถทำงานได้ดีภายใต้แรงกดดัน
อืม ค่ะ
นะครับข้ออันนี้คือข้อแรก
อืม
ข้อสองก็คือเอ่อ ability
ค่ะ
คุณเปิดกว้างไม่พอคุณต้องมีทักษะด้วยนะฮะ
อืม
อ่าอย่างน้อยคุณพูดภาษาได้
ค่ะ
คุณคุณควรจะมีทักษะในการสื่อสารเป็น team leader
อืม
นะฮะถ้าโรงแรมเล็กมากแน่นอนคุณต้อง
อืม
ซ่อมน้ำซ่อมไฟเป็นบ้าง
อืม
นะครับกุญแจหักสมมติ
อืมอืม
ตีหนึ่งเนี้ยคุณจะทำยังไง
อืม ต้องทำเองได้
ใช่แต่ทีวีไม่ติดเนี่ยคุณจะทำยังไงนะฮะอันนี้คือทักษะ
อืม อืม ค่ะ
ข้อสามก็คือ potential
อืม
แน่นอนคุณต้องมีเงิน คุณต้องมีที่ดิน
ค่ะ อืม
คุณอาจจะต้องมี connection ก็ถือว่าเป็นเป็น potential อย่างหนึ่งนะฮะถ้ามีสามอย่างนี้ครบเนี่ย
Material อืม ค่ะ อืม
ก็สามารถทำได้ดี
ค่ะ วันนี้ค่ะ ต้องขอบพระคุณค่ะ อาจารย์วรพันธ์ คล้ามไพบูลย์ สถาปนิกและผู้บริหารบริษัท Super Green Studio ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ